สวัสดีค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิป นานแล้วทุกๆคนคิดถึงกันนะคะ พอดีวันนี้มีคลิปมาให้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องไปรษณีย์พอดีมีน้อง ที่ทำงานด้วยกันสมัยก่อนเวดดิ้งนะคะ เป็นเซลล์ด้วยกัน ตอนนี้น้องเขาเป็นตัวแทนประกันนะคะ ก็เลยมาดูว่าน้องเขาส่งอะไรมาให้ดูนะคะ เนี่ยชื่อคนส่ง อังสยาชัชวานนะคะ ส่งถึง คุณพิกุลทองเย่นะคะยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะ ตามที่อยู่เลยน้ำหนักนี้น่าจะเป็นเคอรี่ ใช่ค่ะเคอรี่ เห็นน้องบอกมาถึงเมื่อเช้านี้ส่งคืนเดียวนะคะ มาถึงเร็วมาก เห็นรปภ.โทรมาแจ้งว่าพี่ pong มีกล่องไปรษณีย์ก็ไปเซ็นรับขึ้นมานี้นะคะ น้ำหนักน่าจะไม่เบาเหมือนกัน มาดูกันนะคะ น้องเขาก็ไม่ได้บอกว่าส่งอะไรจะมีแต่บอกว่าจะส่งของฝากมาให้นะคะ มาดูอังสยาส่งให้พี่กุลทองนะคะ มาแกะกล่องกันเลย เทปใส รู้สึก คุณจิมมี่แกะแล้วนะคะ แกะแล้วไม่เป็นไร ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ของฝากแบบว่ามิตรภาพหรือน้องสาวคนเนี้ย น่าจะประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เป็นเซลล์ด้วยกันมาเนี่ย สมัยก่อนทำเวดดิ้งที่ทองหล่อ แต่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีครอบครัว มีภาระหน้าที่ก็ต้องไปดูแลไป ดูพ่อคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ น้องไปใช้ชีวิตที่โน่น ส่วนพี่ pong ยังทำงานที่กรุงเทพ เนี่ยค่ะ มาดูกัน แต่ว่าพี่ pong ตัดเทปแล้วล่ะ เพราะว่ามือเดียวนะคะ ถ่ายกล่องไปรษณีย์เนี่ย ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมากล่องลีโอนะคะ เบียร์ลีโอด้วยซ้ำไปฉีกและเปิดเลยนะคะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โอ้ยมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรอ้าวมีเป็นแผงไข่เนาะ แผงไข่แผงไข่สงสัยน้องจะเอาลอง อุ้ยค่อยๆค่อยๆเปิดโอ้ยดูท่านผู้ชมอุตส่าห์มาจากใต้นะคะ เป็นผลไม้ที่ชอบมากนะคะ เป็นลองกองจากสวนนะคะ สวน อังสยาหรือเจี๊ยบหรือศิลนะคะ สามีดูเด็ดลูกใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย ทั้งเว่าวไทยเว่าวลาวเนาะค่ะเนาะ โอ้โห สุดยอดนะคะ ลองกองจากสวนนะคะ อะไรจะเท่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ของบ้านๆเราอย่างเงี้ย พื้นบ้านนะคะ มิตรภาพที่ดี มิตรภาพที่ดีนะคะ จากกันนมนานหลายปี บ้านๆนี่แหละนะคะ ห้องก็ยังไม่ได้จัดเหนื่อยเลิกจากงาน โอ้ยดูสิคะ เอากระดาษรองก่อนน้องสาวเอาให้เป็นรองกองนะคะ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งลองกองจากสวนน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 4-5 โลนะคะ ค่าส่งนี่ก็คงจะหลายร้อยเหมือนกันนะคะ โอ้โห มาดูนะคะ โทษนะคะ วางพื้นเลย โอ้ย ถูกลอตเตอรี่กับบ่ปานเด้อค่ะ ได้กินผลไม้จากสวนน้องสาวนี่ดูสิ โอ้โห อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ลองกองลองกอง โอ้โห จะเป็นอะไรที่น่ารักมากนะคะ อุตส่าห์จะไม่ให้รักได้ไงเนี่ย ต่างกันตั้ง20 กว่าปีแล้ว ส่งลองกองจากสวนมาให้พี่สาวนะคะ พี่สาวที่ทำงาน โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูพ่อแม่พี่น้องสิกินเบิดติสองคนย่านเป็นอาทิตย์พุนละแต่ว่าหนูสิแบ่งให้ญาติพี่น้องใกล้เคียงเนาะค่ะรปภ.คนที่รับมาให้เฮา แล้วก็เอาไปกินเจ้าของโอ้ยดีต่อใจนะคะ อะไรก็สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะ ดูแกะกล่องมา น้องสาวจากใต้นครศรีธรรมราช ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ น่าจะอำเภออะไร อำเภอฉวางเหรอ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะใช่อะเนาะ ดูกล่องเด้ เขาเขียนแต่ชื่ออังสยาชัชวาล แต่ไม่ได้บอกแต่รู้ว่านครศรีธรรมราช อำเภอฉวางอ่ะนะคะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณมากๆนะเจี๊ยบกับศิลป์โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแกะกล่องลองกองมาจากใต้นะคะ คิดถึงนะคะ คนเราห่างกันแต่ใจ ใจเรายังผูกพัน โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ